ทุกคนครับ ตอนนี้ผมโดน ขออภัยพูดผิดพูดถูก ผมคงต้องขอจบซีรีส์ลาว เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนนะครับ ตอนนี้ผมลืมตาไม่ได้เลย แล้วคือผมต้องไปผ่าตัดสมองด้วยนะ เพราะมีเลือดออก ใต้เยื่อหุ้มสมองนะครับ ตอนนี้ผมต้องกลับประเทศไทยด่วน ร่างกายผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนนี้ ผมขอพูดแค่นี้นะ ผมไม่มีแรงจะพูดแล้วครับ ผมจะมาอัปเดตให้ฟังอาการของผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้กลับมาพักฟื้นที่ประเทศไทยเนี่ยได้ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ผมเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ไม่ให้คอมันกระแทกนะครับ เพราะว่าสมองมันแบบ มันกระทบกระเทือนอยู่เนาะ เลือดมันยังออกอยู่ตอนนั้นอ่ะ แล้วผมก็ต้องจ่ายค่ารถตู้นะครับ ไปประมาณทั้งหมดนะครับ 52,000 บาทนะครับ หรืออาจจะตัวเลขอาจจะผิดพลาดไปหลักพันนะครับ แต่ผมขอตีเป็นกลมๆประมาณ 52,000 บาทนะครับ แล้วเรื่องที่พีคกว่านั้นนะครับ ประกันการเดินทางของผมเนี่ยที่ผมซื้อเป็นรายปีเนี่ย ไม่รับรองอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ทีนี้ก็เป็น เรื่องที่ช็อกเลยที่ผมก็เลยต้องจ่ายคนเดียวนะครับ ในเรื่องของค่าการรักษานะครับ ก็มีบางส่วนที่ประกันเขาช่วยประสานงานให้นะครับ แต่ว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องยูทูบแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านคะ กราบขอโทษขออภัยจริงๆค่ะทุกคน เกิดเรื่องใหญ่แล้วทุกคน ยูทูบเบอร์ลาวพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ พูดผิดนะคะ ตื่นเต้น ยูทูบเบอร์ไทยพี่น้องนะคะ ไปเที่ยวลาวทุกคน แต่เกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกัน แต่คนลาว ถามหาเงินก่อนที่จะรักษาชีวิตนะทุกคน เห็นเงิน มากกว่าชีวิตของนักท่องเที่ยวหรือว่าชีวิตคนนะทุกคน ถามว่า เกิดอุบัติเหตุในลาวเสียเงินเท่าไหร่ ที่นี่ เงินสำคัญกว่าชีวิต โอ้ย ได้อ่านคอมเมนต์หรือว่าได้อ่าน อิหยังเกาะพี่น้องนะคะ หัวข้อนี้แล้วแพรวาแบบใจเสียเลย ทุกคนคะ เป็นแนวใดเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันนะคะ ทุกคน จะหาว่าแพรวาเว้าให้ คนลาว บ่แม่นนะทุกคน อันนี้เลยบอกเลยเนี่ย ข่าวสดๆร้อนๆเลย แพรวาน่ะ ตอนที่จะนำเสนอเกี่ยวกับที่ คนไทยไปเที่ยวในลาวนะทุกคน และไปโปรโมทการท่องเที่ยว และทีเนี้ยก็เลยเห็นคลิปเนี้ย แล้วก็ยูทูบเบอร์ไทยเอาลงเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคน คือมันไม่ไหวจริงๆอะ แบบนี้คือมันไม่ไหวนะ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมโดน ขออภัยพูดผิดพูดถูก ผมคงต้องขอจบซีรีส์ลาว เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนนะครับ ตอนนี้ผมลืมตาไม่ได้เลยแล้วคือผมต้องไปผ่าตัดสมองด้วยนะ เพราะมีเลือดออก ใต้เยื่อหุ้มสมองนะครับ ตอนนี้ผมต้องกลับประเทศไทยด่วน ร่างกายผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนนี้ ผมขอพูดแค่นี้นะผมไม่มีแรงจะพูดแล้วครับ ผมจะมาอัปเดตให้ฟังอาการของผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้กลับมาพักฟื้นที่ประเทศไทยเนี่ยได้2 อาทิตย์แล้วนะครับ ผมเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็สภาพผมเป็นแบบนี้แต่ว่าก็มีบางเวลาแอบทำบ้างครับ จริงๆคือหมอเนี่ยไม่ให้ผมทำเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นในประเทศลาวนะครับ ที่หลวงพระบางนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ ผมไม่ได้มีความคิดที่แบบว่าโอ้โหจะรอดหรือไม่รอด คือผมรู้ตัวว่าผมไหวณตอนนั้นนะครับ แต่ว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายผมเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับหนึ่งคือเลือดออกใต้เยื่อบุสมองครับตรงนี้นะครับ เพราะว่ารถชนประสานงากับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ จริงๆหมอเขาจะผ่าตัดสมองผมด้วยนะครับ แต่ว่าหมอเขาอัดยาเยอะมากนะครับ ในระหว่าง2 อาทิตย์ที่ผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วทีนี้หมอเขาก็พยายาม test ร่างกาย test สมองผมนะครับเขาก็เลยบอกว่าคือตอนนี้ผมพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ต้องผ่าตัดสมองนะครับ ในส่วนที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดนะครับ เกี่ยวกับใบหน้าผมทั้งหมดเลยนะครับ กะโหลกหน้าร้าวนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ทุกคนเห็นไหมที่เป็นอันนี้ยังเป็นแผลอยู่เลยนะครับ ตอนแรกเขาเย็บมา แล้วก็มีกรามร้าวนะครับจมูกหักนะครับ วันนี้เนี่ยผมเพิ่งจะไปถอดไอเขาเรียกว่าอะไรอะคุณหมอเขาจัดกระดูกใหม่นะครับ ไม่ได้เสริมไม่ได้เลยนะจัดกระดูกใหม่เขาเอาเครื่องมือยัดเข้าไปนะผมต้องดมยาสลบแล้วก็คุณหมอเขาจะทำเกี่ยวกับการจัดกระดูกนะครับ ตรงนี้ มีเรื่องฟันนะครับ ฟันผมมันไม่ได้หักนะครับ แต่ว่าบิ่นแล้วก็ฟันมันห่างออกหมดเลยนะครับ คุณหมอเขาก็เลยต้องมัดฟันนะครับเขาเรียกว่ามัดฟันนะมันจะเป็นแบบเหล็กๆอะผมจะให้ดูผมกะไม่ได้ เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีแบบเหล็กมัดฟันอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าฟันผมเนี่ยมันห่างมากเลยนะ คือตรงซี่สามซี่เนี้ยตรงเนี้ยครับ ตรงกรามผมเนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดที่ร้าวนะครับ หมอเขาบอกว่ามีสิทธิ์ที่รากฟันจะตายนะครับ พอฟันมันจะเปลี่ยนสีเนี่ยผมต้องมานั่งรักษารากฟันแล้วถ้าเกิดว่าแบบรากฟันมันรักษาไม่ได้ ผมอาจจะต้องผ่าตัดกรามนะครับ เพื่อที่จะเอาน็อตเนี่ยมายึดไม่ให้ กรามมันร้าวหรือมันหักไปมากกว่านี้นะครับ แล้วในระหว่างนี้เนี่ยผมไม่สามารถเคี้ยวอาหารได้เลยนะครับ เป็นเวลา1 เดือนนะครับ ผมก็ต้องกินเป็นแต่น้ำกินเป็นแต่โจ๊กอาหารเหลวเท่านั้นนะครับ น้ำหนักผมลดแน่นอน <laughs> ช่วงนี้ก็เข้าสู่กระบวนการลดน้ำหนักไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมลืมบอกนะครับ เกี่ยวกับจมูกผม หลังจากที่มันหักเนี่ย ผมไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุ จนตอนนี้มาก็ประมาณ2 อาทิตย์แล้วเนี่ย จมูกผมก็ไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ แต่ว่าปากผมยังรับรสชาติได้อยู่ ผมก็เลยสอบถามคุณหมอว่า แล้วแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่ผมจะสามารถกลับมาได้กลิ่นเหมือนเดิมไหมคุณหมอบอกว่าอันนี้ยากเลย ผมอาจจะไม่ได้กลิ่นไปตลอดชีวิตเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมมันจะบอกว่ารับไม่ได้มันก็ใช่ครับ แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะหนักหนาสาหัสขนาดนี้นะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นตรงจุดที่ผมเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถนะครับ รถมอเตอร์ไซค์มาสองฝั่งนะมันเป็นแอ่งอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นทางโค้งคือผมไปน้ำตก แล้วช่วงที่ผมขึ้นเนินแล้วเวลาจะลงเนี่ย ก็มีรถคุณลุงท่านหนึ่งนะครับเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา พอขี่มอเตอร์ไซค์มาผมก็เห็นแล้วเอ๊ะทำไมคุณลุงเขามาแบบไม่เบาไม่อะไรเลยเขาก็เห็นว่า รถผมก็มาเนาะและอีกอย่างที่ลาวเนี่ยเขาใช้เลนคนละฝั่งกับที่เมืองไทยนะครับ ผมก็เริ่มเห็นแล้วครับว่าคุณลุงเขามาไม่มีหยุดไม่มีเบาเลยนะครับ ผมก็ หาแหล่งที่เราจะสามารถหลบได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมหลบไม่พ้น ผมก็เลยแฉลบลงข้างทางนะครับ แต่ว่าคุณลุงเขาก็ไม่แฉลบไม่ทำอะไรเลย ทีเนี้ย ผมลงข้างทางไม่พ้นอะคุณคือรถมันประสานงาก่อน แล้วทีนี้เนี่ยผมก็โดนจังๆเลยนะครับ ในส่วนของหน้าในส่วนของกระโหลกผมเนี่ยประสานงาเข้ากับกระจังหน้าของรถมอเตอร์ไซค์ผมไม่แน่ใจว่าคุณลุงหรือว่าไปโดนรถมอเตอร์ไซค์ผมนะครับ อันนี้ผมรู้ไม่ได้แต่จากภาพที่ผมเห็นเนี่ย มันมีจุดที่แบบเลือดมันเหมือนแบบเราเขวี้ยงหรือว่าเอาปาน้ำลูกโป่งน้ำลงไปแล้วมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นจุดที่ชัดเจนเลยว่าอันนี้คือเลือดผม ผมคิดว่าตรงนั้นแหละหัวผมอาจจะกระแทกด้วยครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยผมโอ้โหลืมตาแทบมองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนั้นผมว่ามีความรู้สึกว่ากลัวที่จะตาบอดเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นตาผมมันปิดไปหมดเลยนะครับ ผมก็พยายามจะลืมลืมอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็เห็นได้นิดนึงอะแต่ตาข้างเนี้ย ตอนนั้นคือมันมืดไปหมดเลย ผมก็เอาแล้ว <laughs> ซวยแล้วไหมเนี่ย ตาจะบอดไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินแล้วมันคาใจผมมาตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับ คุณลุงที่ขับรถเนี่ยเขาตะโกนว่าผมบอกว่าเนี่ยจับมันเลย มันเมามัน
ครั้งแรกของกระดาษเช็ดหน้าคลีเน็กซ์ผสานกลิ่นน้ำหอมที่ได้แรง
ผมบอกว่าเนี่ยจับมันเลย มันเมา มันเมาแล้วมันขับรถ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห ลุง ทำไมถึงแบบมาปลักปำอะไรกันขนาดนี้นะครับ แล้วทีนี้รถชาวบ้านเขาผ่านมาเขาก็ช่วยกันเรียกรถพยาบาลนะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมช็อกเหมือนกันนะครับ คือเขามาถามหาเงินผมก่อนเลย ถามว่าน้องมีเงินไหม มีเงินเท่าไหร่ ถ้าไม่มีเงินเนี่ยพาไปโรงพยาบาลไม่ได้นะ ผมก็เลยรีบบอกว่า ผมมีเงินครับ มีอยู่ เพราะว่าผมใช้เป็นกระเป๋าคาดเอวนะครับ ผมบอกว่าเนี่ยเงินผมอยู่ในกระเป๋าเนี่ย เอาไปดูได้เลย ผมมีเงินไทยด้วย มีเงินลาวด้วย ผมมีเงินอยู่ประมาณ รวมทั้งเงินไทยเงินกีบนะครับประมาณ 8,000 บาท คือเขามาปุ๊บเขาก็ไม่ได้ถามผมเลยว่ามีประกันไหมหรือว่าจะทำยังไงเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้คือเขามาถามหาเงินผมก่อนเลยอ่ะผมก็เลยบอกกับเขาว่าผมมีเงินครับยังไงก็ช่วยผมไปโรงพยาบาลหน่อยตอนนี้คือผมไม่ไหวแล้วคือสภาพตอนนั้นคือแบบตาผมมันปิดแล้วมันผมรู้เลยว่าตาตัวเองมันปูดเหมือนลูกมังคุดอะครับหลังจากที่เขาเห็นว่ามีเงินนะครับเขาก็หยิบกระเป๋าคาดเอวผมเนี่ยไปค้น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 จนได้เงินแล้วเขาถึงจะแบบมาช่วยทำแผล แล้วก็มาช่วยรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้นะครับแต่ว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ผมช็อกแล้วคือ มันทำให้ผมสลบไปเลยนะครับอันเนี้ย คือตรงเนี้ยผมมันแตกใช่ไหมเขาก็หยิบเข็มมาผมจำได้เลยเห็นเข็มเล่มใหญ่มาก ใหญ่จนแบบโหชาตินี้ผมไม่เคยเห็นเข็มที่มันเย็บแผลอะไรใหญ่ขนาดนี้เขาบอกว่าเนี่ยหัวคุณอ่ะต้องเย็บตรงนี้นะเพราะเลือดมันออกเยอะผมเลยบอกพี่ช่วยซับเลือดไปก่อนได้ไหมเข็มขนาดนี้ผมไม่ไหวผมตายแน่นอนแค่ตรงนี้เนี่ยผมก็เจ็บไม่รู้จะยังไงแล้วอ่ะตาผมก็ลืมไม่ขึ้น หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ฟังนะครับเขาก็เอาเข็มจิ้มเข้าไปตรงแผลผมเนี่ยผมจะโดน เนี่ยมีตรงนี้นะครับที่เขาเย็บมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแบบเป็นแผลชัดเจนมากเลยเนี่ยรอยเย็บคิ้วผมเนี่ยแตกหมดเลยแล้วก็ตรงหน้าผากเนี่ยที่มันแตกเขาเริ่มเย็บตรงนี้นะผมจำได้เลยเขาหยิบอย่างเงี้ย จิกเนื้อผมขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาเข็มมาแทงเข้าไป หลังจากนั้นผมสลบไปเลยครับตื่นมาอีกทีคือโรงพยาบาลเลยอะหลังจากที่ผมตื่นมาจากโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหหน้าผมเนี่ยชาไปหมดเลย ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์นะครับที่เกิดอุบัติเหตุแล้วสลบคาไปเลยอย่างเงี้ยคือตอนนั้นผม ยังรู้ตัวนะครับยังพอมีสติแต่ว่าเข็มมันทิ่มเข้าไปแล้วโอ้โห ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมสลบอะความชาจากการแผลมันก็มีเนาะแต่ว่าการที่เข็มมันจิ้มเข้าไปผมรู้สึกเจ็บจี๊ดแล้วแบบ มันสลบจริงๆอะแต่ก็ยังดีนะครับที่เขามาช่วยผมนะถ้าไม่งั้นผมก็สลบอยู่ตรงนั้นอะและอีกอย่างหนึ่ง ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางกลับจากน้ำตกเนาะมันก็จะมีแต่ป่านะครับแต่ผมที่ รับไม่ได้จริงๆคือคุณลุงเขามาปลักปำว่าผมเนี่ย เมาเหล้าแล้วก็มาขับรถนะครับพอตรงจุดนั้นก่อนที่เขาจะเย็บผมเนี่ยผมก็อ้วกนะครับเพราะว่าเหมือนแบบไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะคือมันเหมือนตีขึ้นมาแล้วอ้วกเป็นเลือดหมดเลยพุ่งแบบผมเขาก็พยายามช่วยผมนอนอย่างเงี้ยแต่คือ พุ่งออกมาเนี่ยมีแต่เลือดนะครับแล้วคุณลุงเขาก็ยังบอกว่าเนี่ยดูสิลองดมดูสิเนี่ยอ้วกมันอ่ะมีแต่กลิ่นเหล้ากลิ่นแอลกอฮอล์คือตอนนั้นเนี่ยผมไม่สามารถเถียงคุณลุงได้นะเพราะว่าผมไม่ไหวแล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณลุงเขาก็เรียกเงินผมนะครับ20,000 บาทก็สุดท้ายจบกันที่ 18,000 บาทนะครับคุณลุงเขาก็เอาไปแต่เชื่อไหมว่าคุณลุงเนี่ยเขาไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะเนี่ยยังเป็นถึงขนาดนี้เนี่ยหลังจากที่ผมจ่ายคุณลุงนะครับค่าทำขวัญเสร็จแล้วผมก็ต้องมาจ่ายค่ารถเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับอีกประมาณ 12,000 หรือ 15,000 บาทนี่แหละตรงนี้เนี่ยในส่วนค่าทำขวัญกับค่ามอเตอร์ไซค์ผมหมดไปประมาณ 30,000 5,000 บาทหรือ 32,000 บาทนี่แหละ จำตัวเลขที่แม่นยำไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องพีคอีกแล้วครับ หลังจากที่มาโรงพยาบาลเนี่ย คุณหมอเขาก็พยายามจะทำ CT สแกนสแกนส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้ทำในแต่ละอย่างเนี่ย ผมก็ ไม่รู้ว่าที่ประเทศนี้เขาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ เขาพยายามจะขอเงินผมทุกอย่างทุกอย่างต้องขอเป็นเงินสดนะครับ ก่อนจะทำอะไร ผมนอนจนแบบมันปวดหลังจากที่เย็บแผลนะครับ คือมันปวดหน้าผมไปหมดปวดจนแบบกินยามันกินแค่ยาพารามันเอาไม่ไหวแล้วครับ ผมก็เลยขอยาเขาบอกผมขอยาแก้ปวดแบบฉีดได้ไหมตอนนี้คือมันไม่ไหวแล้ว แล้วพยาบาลเขาก็มาถามว่ามีเงินไหมล่ะ ถ้ามีเงินก็จะไปเอายามาฉีดให้ ถ้าไม่มีเงินก็ไม่สามารถทำให้ได้ ผมก็เลยบอกเขาว่าผมมีเงินนะครับ แต่คือตอนนี้ผมลุกไปไม่ได้ แล้วที่โรงพยาบาลคุณก็ไม่สามารถรูดบัตรได้ด้วย แล้วผมให้คนไปกดเนี่ย มันก็กดไม่ได้ เพราะว่าตู้ ATM เขาเป็นอะไรไม่รู้นะครับ มันไม่สามารถกดเงินได้ ผมเนี่ยพยายามจะขอร้องเขาบอกว่าช่วยรักษาผมก่อนเรื่องเงินเนี่ยผมไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผมเคลียร์ให้แน่นอน เอาพาสปอร์ตผมหรืออะไรไปก็ได้ เขาบอกไม่ได้ค่ะ ต้องมีเงิน เอาเงินสดมาเท่านั้น ถ้าไม่มีเงินสดเราไม่สามารถ
โรงพยาบาลไหนวะ
ให้คุณได้
ทำไมมันแย่จังเลยเว้ย
แล้วผมจะไปจ่าย ผมจะลุกไปได้ยังไงดูสภาพผมตอนนี้สิ
เรื่องนี้ไม่ได้ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ
ทำยังไงก็ได้เนี่ย ให้ผมมาได้รักษาก่อน ผมมายังไงก็จ่ายแน่นอนหลังจากออกเนี่ย สุดท้ายนะครับ เขาก็เลยเอาเป็นเหมือนที่สแตมป์มืออะเหมือนแบบเราไปสแตมป์หมึกนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นสัญญาในการรักษานะครับ เนี่ยคือต้องขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวลาวเนี่ย ต้องฟังประสบการณ์ในการเกิดอุบัติเหตุของผมไว้นะครับ แล้วหลังจากที่ ผม ได้พยายามให้รบกวนคนที่โรงพยาบาลหรือใครพวกเนี้ย ผมก็ถามเขาว่าแถวนี้เนี่ยมีใครที่รับโอนเงินไทยไหมผมจะโอนเงินไทยให้ แต่ผมขอเป็นเงินกีบเพื่อที่จะมาจ่ายค่ารักษาตรงนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเขาก็ไม่ยอม โรงพยาบาลเขาก็ไปตามหาคนที่เขาแบบรับโอนเงินไทยเนาะเขาก็ไปตามคนมาให้นะครับ คนลาวที่เขามีแอปไทยนะครับ แอปธนาคารไทย ผมก็โอนให้เขานะครับเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมอะไรของเขา แล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้รักษานะครับ หลังจากรักษา เบื้องต้นเสร็จ หลังจาก CT สแกนเสร็จเนี่ย คุณหมอนะครับเขาก็บอกกับผมว่ามีเลือดออก ใต้เยื่อบุสมองนะครับกะโหลกร้าว เขาเนี่ยไม่รักษา เขาบอกเขาไม่อยากเสี่ยงที่จะทำการรักษาผม เขาก็เลยบอกว่าให้คุณกลับประเทศคุณให้ได้ไวที่สุด เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราไม่มีอุปกรณ์เพียงพอที่จะรักษาเคสแบบนี้ ผมได้ยินผมก็ โอ้ย เอาละแล้วเราจะทำยังไง ผมก็ต้องค้นหาวิธีแล้วยังไงผมก็ต้องอยากกลับไทยให้ได้ไวที่สุดนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็ประสานงานกับทีมงานผมที่ฝั่งไทยนะสุดท้ายเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็ต้องติดต่อรถ ambulance จากทางฝั่งลาวและฝั่งไทยนะครับ คือผมนั่งรถ ตู้พยาบาลจากหลวงพระบาง กลับมาที่กรุงเทพนะครับ โอ้โหคือมันเกือบ 24 ชั่วโมงนะ มาถึงที่นี่เราประมาณ 2 ทุ่ม ประมาณ2 ทุ่ม แล้วช่วงที่รถตู้ ออกจากหลวงพระบางมาที่หนองคายเนี่ยโอ้โห ทางเขาโคตรโหดเลยคือมันแบบมันกระเด้งกระดอน แล้วผมก็ต้องพยายามเกร็งคอไม่ให้คอมันกระแทกนะครับเพราะว่าสมองมันแบบ มันกระทบกระเทือนอยู่เนาะเลือดมันยังออกอยู่ตอนนั้นอ่ะ แล้วผมก็ต้องจ่ายค่ารถตู้นะครับ ไปประมาณทั้งหมดนะครับ 52,000 บาทนะครับ อาจจะตัวเลขอาจจะผิดพลาดไปหลักพันนะครับ แต่ผมขอตีเป็นกลมๆประมาณ 52,000 บาทนะครับ แล้วเรื่องที่พีคกว่านั้นนะครับ ประกันการเดินทางของผมเนี่ยที่ผมซื้อเป็นรายปีเนี่ย ไม่รับรองอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ทีนี้ก็เป็น เรื่องที่ช็อกเลยที่ผมก็เลยต้องจ่ายคนเดียวนะครับ ในเรื่องของค่าการรักษานะครับ ก็มีบางส่วนที่ประกันเขาช่วยประสานงานให้นะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยก็ต้อง <laughs> จ่ายเองหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ ถ้าใครจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ผมอยากจะให้ดูประกันการเดินทางให้ดีนะครับ ต้องอ่านกรมธรรม์เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ ต้องให้รับรองทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยต่อไปเนี่ยผมก็ต้องซื้อประกันใหม่นะครับ เพราะว่าประกันผมเนี่ยหมดสัญญาครบ1 ปีพอดีนะครับ ต่อไปนี้ผมก็ต้องซื้อประกันการเดินทาง แล้วก็ต้องเอาประกันที่มันครอบคลุมพวกกีฬา extreme เลยนะครับ เป็นประกันในส่วนเสริมนะครับ ในส่วนของกีฬา extreme นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ทางกีฬาทางอะไรทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ คอยระวังนะครับ ถึงแม้ว่าเราคิดว่ายังไงอุบัติเหตุมันไม่เกิด แต่ว่าประกันการเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากโคตรสำคัญเลยนะครับ ขนาดผมมีนะเห็นไหมสุดท้ายผมก็ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลเป็นแสนเลยนะครับ เนี่ยแสนแสนต้นๆอ่ะ ก็นี่แหละครับเป็นประสบการณ์ที่ผม เกิดอุบัติเหตุในลาวนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมว่าจะขึ้นเหนือนะครับ ไปเหนือของลาวนะครับ เพื่อที่จะไปดูวิถีชีวิตนะครับ ที่ติดกับฝั่งจีนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เกิดเหตุก่อนก็ ต้องยอมรับสภาพนะครับ ก็ตอนนี้ต้องรักษาตัว แล้วตอนนี้ผมคิดว่าผมอาจจะไม่สามารถทำคลิปนวดหัวได้นานเลยนะครับ เพราะว่าคุณหมอเขา พยายามบอกว่าอย่าไปทำอะไรที่มันกระทบกระเทือนสมองผมนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวรอผมหายดี 100%ก่อนนะครับ ระหว่างนี้คุณหมอเขาก็จะนัดผมมา CT สแกนสมองเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาให้ผมออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ยเขาก็ยังนัดผมมาทำ CT สแกนในส่วนของสมองนะครับ เรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะปกตินะครับ ผมถึงจะสามารถ ไปนวดหัวไปอะไรได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ผมของดไปก่อนนะครับ ก็อย่าผิดหวังกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องรักษาตัวให้ดีก่อนนะครับ ถึงจะทำคลิปได้เต็มที่ 100% นะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับในการเที่ยวลาวของผมนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ระวังตัวนะครับ ไปไหนมาไหนใช้สติให้ได้มากที่สุดนะครับ ขนาดผมเนี่ยมีสติแล้วนะ
ทุกคนทุกท่านคะ เป็นจั่งใดคะ ได้ฮับชมฮับฟังแล้วแม่นบ่คะ แพรวาละรู้สึกละอายใจมากๆ นะคะทุกคน รู้สึกละอายใจจริงๆ รู้สึกละอายใจที่สุด ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุด้วยนะคะทุกคนเนาะ ถึงจะบ่ได้ขั้นเสียชีวิต แต่ขอแสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่คุณได้เจอ แล้วก็เรื่องราวที่คุณได้เจอแย่ๆ แล้วบุคคลที่ขับรถชนคุณด้วยนะคะทุกคน คือชนกันน่ะ เอาง่ายๆ ซะ คุณยังต้องได้เสียเงินอีกนะคะทุกคน และก็เจอหมอที่แย่ๆ เจอหมอที่ห่วยๆ เอ้า พี่น้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยที่ใช้คำนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องจริงจากที่ยูทูบเบอร์ไทยที่เพิ่นเล่านะทุกคน บอกเลยว่าแย่ แย่มากๆ นะพี่น้องเอ้ย แพรวาบ่มีคำอธิบายและบ่มีคำเว้าอีหยังต่อพี่น้อง มันอัดอั้นตันใจพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ให้แน่นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคนไทยหลายๆ เด้อค่ะเนาะ ที่ประสบผลแบบนี้นะคะ ขอโทษขออภัยจริงๆ ค่ะทุกคนเนาะ